วันนี้นะครับพาน้องอัญญามา นี่เลย เขาเรียกอะไรบ้านบอลลูนเหรอบ้านบอลนะ นี่ เดี๋ยวรอพ่อก่อนนี่เรามี2อันให้เล่นนะครับ นี่นะครับ อัญญาเข้าไปแล้วเดี๋ยวพ่อเขาตามไปก่อนอัญญายังไม่เคยเล่นพวกนี้เลยนะครับ พ่อไปด้วย ที่นี่ก็มีหลายส่วนนะครับ แต่ว่าของอัญญาเด็กเล็กอ่ะเขาจะเล่นได้แค่2อันนี้ เพื่อนๆเยอะแยะเลยส่วนด้านนู้นนะครับก็จะสูงเกินไปสำหรับอัญญานะครับ อัญญาชอบเชีย เดี๋ยวเราพ่อด้วย อ่ะไป นี่จับเชือกนี้ลูกจับเชือกนี้ นี่มีเชือกให้จับ1 2 3ไป ว้า อาเตะเจ้าบ้างเหรอ โอ้ยตามไม่ทันเลยครับ อันนี้นะครับเรือโจรสลัดเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเป็นไงบ้างไปเลย นี่สีส้มขึ้นนี้ลูกนี่ <laughs> วิ่งเกิน อ้าวไป นอนเลยเหรอเป็นไงบ้างครับ
สนุกแต่
เสียวไหมเสียวไหม
เสียวอยู่
เสียวอยู่นะโอ้ดึงได้ด้วย ว้าวไหนโดนัทอยู่ไหน โอ้โห เอาเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูอัญญาจะลอดโดนัทให้ดูอีกรอบนึงเอาลอดโดนัทดูหน่อย หนึ่ง โอ้นี่ เพื่อนๆเขาลอดโดนัทมาแล้วโอ้โห เย้ เอาโดดดึงได้ไหม โอ้โห โอเค อ้าวมาเลย โอ้โห อยากเล่นอีกเหรอเอาเลย ดึงเฮ้ยอัญญานี่เรามีหีบสมบัติด้วย เห็นเปล่า หีบสมบัติแต่เปิดไม่ได้อ่ะ <laughs> นี่ครับโอ้อยู่บนเรือโจรสลัดเลยอ่ะ โอ้ เปิดไม่ได้ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเป็นกระต่ายเหรอ นอกจากเป็นสไลเดอร์แล้วเป็นที่กระโดดได้ด้วยเหรอ ไหนเนี่ยกระโดดให้เพื่อนๆดูดิโอ้โห โอ้โห โอ้นี่อัญญาสนุกใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้โหบ้านบอลลูนนี่สนุกจริงๆ หลังจากเล่นมาทั้งวันนะครับตอนนี้ น้องอัญญาของเราหมดสภาพแล้วนะครับ <laughs> โอ้ร้องเป็นแมวแล้วเหรอครับ <laughs> อ้าวไป โอ้ยังจะเล่นต่ออีกครับโอ้ยังมีแรงอยู่นะ ไปไหนต่อไปไหนต่อ โอ้ยังไม่ยอมนะครับ โอ้อัญญายังไม่ยอมครับยังสู้ต่อนะครับโอ้โห พลังงานเยอะจริงๆ โอ้ นี่พ่อมาทางลัดว้า <laughs> เอ๊ะ เอ้ยไปไหนอ่ะ อ้าวหนีพ่อไปอีก
ไม่กดกระดิ่งกดถับไปเป็นอะไรใจให้อันนี้ด้วยนะบ๊ายบาย